แสวงหาด้วยคำว่าความโลภที่มีแต่กิเลส ความอยากที่มีแต่ตัณหา เพื่อหวังว่าทุกอย่าง กูต้องได้ กูต้องมี กูต้องเป็น ถ้าไม่จำกัด การแสวงหา นี่คือเราเป็นทาสชีวิต ในวัตถุกามทั้งหมด จริงๆยุคทาสก็ยกเลิกไปแล้วนะ แต่วันนี้เราเป็นทาส ของกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะโลภะ จึงแสวงหา ที่ไม่เป็นไปเพื่อความว่าความสุขหรือปกติ โยมสังเกตดูว่าวันนี้ ที่เราแสวงหาอยู่ในโลกใบนี้ เราเป็นปกติไหม มีความสุข เป็นปกติไหม หรือแย่งชิงเอารัดเอาเปรียบคดโกงข่มเหงเข็นฆ่า มีแผนหลอกลวง ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรง ไม่สุจริต เรากำลังทำลาย ความเป็นธรรมของมนุษย์ ด้วยตัวเราเอง จนถึงว่าใส่ร้ายป้ายสี ทำไปทำไมผิดก็คือผิดตัวเองแต่มาบอกคนที่เลวแท้จริงก็คือคนที่ผิดแล้วไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดแล้วไปป้ายสีคนอื่น พูดคนอื่นไม่ดีตัวเองดีหมดพูดไม่จบ พูดไม่ครบ และชอบไปโพลนา ว่าตัวเอง ไม่ผิดคนอื่นผิดหมด ไม่จริง เรายิ่งดูถูกจิตวิญญาณตัวเอง เรายิ่งทำให้ตัวเองเสื่อมลงแล้วก็ ไร้ค่า พอได้แล้วที่ไปใส่ร้ายป้ายสี คนอื่น เรื่องไม่จริงเราไปพูดปั้นน้ำเป็นตัว คนที่ไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังก็ฟังก็เชื่อไปหมด กลายเป็นคนชั่วบอกเป็นคนดี คนที่ทำถูกกลายเป็นคนผิด และพูดว่าเหตุที่เกิด เพราะอะไร ทำไมไม่พูดเรื่องตัวเองที่ว่าเหตุเกิดเพราะอะไร พูดแต่เรื่องคนนั้นแกล้งคนนี้ ล็อบบี้ตัวเองคนนั้น ไม่ใช่ นี่คือคนเลว ไม่ยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำ พอเขาจับได้ พอเขาไล่ทัน น้ำใสๆเขาเห็นแล้วก็ทำให้น้ำขุ่นเพื่ออำพราง อาตมาก็บอกว่าดินรู้ ฟ้ารู้ ใจเรารู้ แล้วจะตะแบงไปทำไม แก้ไข มันถูก แต่ถ้าแก้ตัว แล้วไม่ถูกอีกก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ และเรื่องนี้มีเยอะ เราจะพูดไม่ครบ พูดไม่หมดไงเรื่องตัวเองที่ผิดไม่พูด เรื่องเกิดจากตัวเองไม่บอกเขาก็ไป อ้างเหตุอ้างผลอ้าง ทำให้ ความจริงคลาดเคลื่อน แสดงว่าคุณไม่ได้รักความยุติธรรม แล้วคุณจะไม่ได้ความเป็นธรรม กรรมซื่อสัตย์ แล้วถึงวันหนึ่ง กรรมนี้จะกลับมาสู่ตัวเอง จะถูกใส่ร้ายถูกป้ายสี และบอกทำดีไม่ได้ดี กรรมนี้จะกลับมา แต่ไปชักชวนให้คนอื่นเห็นผิดตามตัวเองไปโฆษณาหาแนวร่วมอีก เมื่อไหร่จะหยุด นิสัยแบบนี้การกระทำแบบนี้ความเห็นแบบนี้ความคิดแบบนี้ หยุดเสีย ถ้ารู้ว่าผิดก็ยอมรับว่าผิด ก็ยังพอเป็นบัณฑิต แต่ผิดและไม่ยอมรับว่าผิด ไม่ เป็นไม่ได้ เป็นคนเสื่อม เขาเรียกปัญญาไม่พัฒนา ดวงจิต ไม่เจริญ เหตุผลเดิมๆ ก็ยังเป็นเช่นเดิมอยู่ ก็ยังจมอยู่กับ สิ่งที่ไม่ถูก และพยายามจะเปลี่ยนให้ถูก บาปนักหนา ใครไปเปลี่ยนดำเป็นขาวชั่วเป็นดี ดีเป็นชั่ว ผิดเป็นถูก ถูกเป็นผิด หนักหลายเท่า อันนี้เจตนาหนักมากกรรมนี้ระวังว่า ไม่ใช่นรกธรรมดานะ ต้องเติมว่ามหานรก หรือโลกันตะ ระวัง อย่าไปเปลี่ยนฟ้าเปลี่ยนดิน เขาให้โอกาสเรา เพียงแต่เราทำไม่ถูก แต่เจ้าชนะ ทำผิดแล้วบอกว่าคนอื่น พอเอามายันกันทุกครั้งก็แถไปเรื่อย ไม่ได้ คนไม่พูดจริงก็จะไหลไปเรื่อย เพราะจิตไม่ได้มั่นคงหรอ นี่ไง เราแสวงหาอย่างมีโทษไหม ต้องดูมาดู ว่าเราเลี้ยงชีพชอบไหม การงานชอบไหม เจรจาชอบไหม สมาธิชอบไหม สติระลึกชอบไหม ความเพียรพยายามนั้นโดยชอบไหม นั่นแหละ แล้วก็ความคิดความอ่านทิฏฐิความเห็นตรงไหมชอบไหม ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้เดินไปสู่อริยมรรค ผลก็จะไม่เกิด นี่สำคัญนะ อาตมาจึงทำอะไรทำตอนตาเห็นเห็นอย่างอาตมาทำบุญ จับได้ต้องได้โมทนาได้สาธุได้ ชื่นใจ สบาย นี่บุญที่จับต้องได้ในปัจจุบัน หัวใจรับรู้ในสิ่งที่ทำ กรรมที่เราสร้างเรากำหนดได้ว่าเราทำกรรมอะไรไว้ เพราะชีวิตมีอยู่สองคำ ชีวิตคือเป็นกับตาย ชีวิตเป็นตาย ทุกคนต้องผ่านทั้งนั้น ตอนนี้เราเกิดมาแล้วไง เรายังเป็นอยู่ แล้วตอนเป็นอยู่ ทำอะไรไว้ จะให้ตอนตายมารับผิดชอบหรือ แล้วทำไมไม่รับผิดชอบตั้งแต่ตอนเป็นล่ะ จะได้สาสางจบเรื่อง ไม่ต้องติดลบ นี่ไง เป็นเนี่ย ชีวิตเป็นตาย จะส่งชีวิต ไปสู่ความตาย ไปไหนอะ ก็เพราะเรามีคำว่าแรงกรรม แรงกรรมจะเป็นผู้นำพา เราไม่มีสิทธิ์ทัดทาน ถ้าใครอยู่เหนือเวรกรรมได้ เหนือกรรมได้ คนนั้นไม่ต้องเกิดแล้ว แต่ถ้ายังเกิดอยู่ คุณไม่เหนือคำว่า เวรกรรม ไม่มีใครเก่งกว่า คำว่าเวรกรรม ก็มีเวลาในสิ่งนั้น พอเข้าใจแล้วอาตมาบอกชีวิต เป็นตายคืออะไร เป็นคือตอนที่เรากำลังทำสร้างกรรม ตอนตายนั่นคือรับผลกรรมวิบากที่เราได้ทำไว้ตอนเป็น นี่ไง ใครรีบสั่งสมอบรมจิต เปลี่ยนทิศทางชีวิตให้มีมรรคผลได้ ตอนเป็นนี่แหละ พยายามจากโลกนี้ไป ความตายไม่น่ากลัวเลย เพราะมีคติที่เรียกว่าสุคติ มารองรับ ดวงจิต ไม่ให้หม่นหมองเศร้าหมองหรือไปสู่ทุกขติ ไม่ต้องไปเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เขาเรียกเสวยผลบุญ ที่บอกใครบอกทำบุญแล้วไม่ได้บุญทำดีไม่ได้ดี อย่าเพิ่งรีบพูด อาตมาบอกรู้ไม่จริง อย่าเพิ่งตัดสินอะไร อย่าตัดสินใจตัวเองเร็วไปอาจจะพลาด และอย่าตัดสินคนอื่น ที่เราไม่รู้ลึกตื้นหนาบาง ด้วยเพียงความคิด หรือด้วยได้ยินเขาพูด หรือเห็นแค่ฉากที่เขาสร้างขึ้นมา ความจริงลุ่มลึกกว่านี้เยอะ แต่มาถึงออกธรรมสัญจรถึงคุยสนทนา พอคุ้นเคยแล้วเราเริ่มจะ สัมผัสเขาได้ ถ้านั่งนิ่งกันหมดยังไม่พูดไม่เจรจายังไม่ปราศัยกัน เราไม่รู้ทิฏฐิเขายังไงหัวใจเขา กำหนดยังไง ชีวิตเขา แสวงหายังไงใช้ยังไงดำรงอยู่แบบไหน นี่แหละพอเข้าใจแล้ว ทำไม ให้ความเป็นไปทำลายชีวิต ในตอนปลายของเราด้วย ตัวเองไม่ส่งเสริมตัวเองคนนั้นคือคนที่ไม่รับผิดชอบ ต่อชีวิตและชะตาเป็นคนที่แย่มากๆ หรือพูดให้อีกฟังง่ายว่าเป็นคนที่ห่วยมาก จะมาใช้คำนี้นะ แย่มากๆถ้าทางโลกก็บอกห่วยจริงๆ เราไม่ส่งเสริมตัวเอง และจะเอาดีได้อย่างไง เราไม่ทำสิ่งที่มีแก่นสาระประโยชน์และเราจะมีค่าตรงไหน แค่นี้ ยังระลึกไม่ได้ คิดจะเป็นมนุษย์อีกหรือ คิดให้ตายก็มาไม่ได้แล้วล่ะ เพราะต้นทุนศีลห้าเรามัน ต่ำเหลือกเกิน หย่อนเหลือกเกิน บางคนไม่เอาศีลกันแล้ว เอาแต่สตังอย่างเดียว บางคนไม่เอาสติแล้ว ทำไปได้พูดไปได้คิดไปได้ ยืนยันว่าเราอยู่ภพมนุษย์ ที่สูงกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหมด ยืนยันนะ งั้นแต่ว่าท่านก็เป็นสัตว์ประเสริฐ เป็นยอดแห่งสัตว์ทั้งหลายในโลกเรียกว่าสัตว์ประเสริฐ ถูกไหม หรือมีสัตว์ชนิดใดเลิศกว่าคำว่าตัวท่าน หรือลิงดีกว่าเราโอ้ยอายลิงนะเนี่ยพูดแล้ว ฮะ ไม่ นกดีกว่าเราหรือ ช้างดีกว่าเรา ยืนยัน ว่าท่านยังเป็นมนุษย์อยู่ ถ้ายืนยันท่านต้องเป็นสัตว์ประเสริฐ เลิศกว่าสัตว์ทั้งปวง เราจึงมีว่าถือศีล รักษาธรรม เราใช้ปัญญา มนุษย์ ที่ฝึกแล้วเขาใช้ปัญญาเขาไม่ใช้กำลัง ประทุษร้าย มนุษย์ที่ฝึกดีแล้วเขาใช้วาจาอันมีคุณค่าไม่ใช่วาจาที่ทำลาย อย่างพระพุทธเจ้าไหม ใช้ว่าขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ แต่ละคำนี้ ยิ่งกว่า มูลค่าใดๆทั้งหมด เพราะนั่นคือ ความจริงที่นำพาจิต ที่เคยมืดมิด ให้เกิดแสงสว่างขึ้น นั่นแสวงหาให้ถูกนะไม่อย่างนั้นมืดไปนะ ต้องรอบุญอุทิศกันนะ ของอาตมาไม่รอแล้ว วันนี้ทำแบบตาเห็นเห็นเลยล่ะ ทำทุกวัน ตาเห็นเห็น อาตมาไม่ได้หวังพึ่งคนอื่น โดยเฉพาะจิตตัวเองก็ต้องพึ่งตัวเอง จิตเราทุกข์ใครจะดับทุกข์ให้เรา จิตเราสุข มันก็จบตรงนี้ เข้าใจง่ายๆ ส่วนชีวิตก็ใช้ให้ถูกหลัก แสวงหาให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ดำรงอยู่ก็อยู่ให้เป็น เขาอยู่เป็นเย็นได้ นี่ไง พอฝึกได้ก็เย็นเป็น อย่าไปตามใจตัวเองเยอะเลอะเทอะ นะ